เจ้า จะขึ้นจะตก ขายแล้วนะ
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน สวัสดีครับ สวัสดีอำเภอฮอด วันนี้ครับ ประตูไม้สัก ไม้ฝ้า หน้าสาม รีด ลบมุม ใส่ฝ้าแบบนี้ครับ ลูกค้าสั่งมาแล้ว แต่ไม่พอ ผม ไอ้กิ๊บ ไอ้กิ๊บ หรือว่ากฤตไม้งามจังหวัดแพร่ ยินดีให้บริการทุกทุกท่านที่อยู่ ทุกภาคทั่วประเทศ ที่ไหนก็ได้ ที่ไหนเฮาก็ไป แต่ที่นี่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณลูกค้าอำเภอฮอด ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ